อะไร <laughs> โอ้โห พี่น้องระวังเหยียบ อันนี้หมูหมูเหยียบเนี่ย
หมูเหยียบเหรอ
เหยียบแล้วนี่
โอ้โห
นี่เอาเก็บเอาเลยนี่ เห็นไหมมันจะบานแล้ว
ก็จะไปดูต่อนะ
เดี๋ยวดูก่อน เก็บเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ย
กวาดปัดเอาขามันเลย ไม่ต้องเอาไปเอาออกมาจากดิน
โอ้โหหมู
ไหนจะถ่ายภาพรวมให้ดูก่อนนะครับผมนี่ดอกเห็ดละโงก
อื้อหือดูก่อนดูก่อน
นะดอกกระเจียวอยู่กับเห็ดละโงกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โห
สูตรของมันนะครับแกงหอยไม่ให้เผ็ดแกงเห็ดไม่ให้เค็มนะครับผม นี่คือ เชฟนะครับโอ้โหหมูย่างเราครับเป็นจังไดเป็นแต่แซ่บบ่ กัดฮ้อนๆใส่กับข้าวเหนียวบานี่แซ่บปานย่างย่างหมูซี่โครงหมูนะครับผม กินไปกินมาอร่อยมากเลยครับผมพี่น้อง มาขออีกสักคำแกงเห็ดละโงกครับนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะไม่มีความสุขเลยเด้อ ความสุขของ สองตายายชีวิตหลังเกษียณครับผมเห็ดละโงกครับ
ซี่โครงหมู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เรามาถ่ายอยู่ที่สวนป่าของเรานะครับก็อยากพูดเรื่องราวของสวนป่านิดนึงนะครับมีหลายๆท่าน โดยเฉพาะแขกที่มาพักที่รีสอร์ทเรานะครับบอกว่าปลูกทำไมปลูกต้นไม้ป่า ทำไมไม่ปลูกทุเรียนทั้งหมดทำไมไม่ปลูกที่มันกินผลหมากรากไม้ได้ นะผมบอกมันดูแลยาก แต่สำหรับป่าเนี่ยปลูกทิ้งไว้เลย นะผมก็ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงแต่ผมบอกว่าผมปลูกแล้วผมมีความสุข นะครับปลูกแล้วมันได้อะไรเขาถามได้ความสุขผมบอก นะมันจะเป็นความสุขอะไรเดี๋ยวผมพาท่านไปดูครับผม นี่เราสองคนนะครับกำลังจะพากัน เดินเข้าไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสวนป่าของเรา
เห็ดเยอะจัง
มันมีความสุขอย่างไรนะครับอะไรที่ทำให้เรามีความสุข นะ อย่างน้อยๆนะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยครับมันก็มีดอกกระเจียวครับผม เนี่ยซึ่งมันบานแล้ว มันแก่แล้วแต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขตอนมันบานขึ้นใหม่เต็มไปหมดเลย เนี่ยมาทางนี้มา เดินไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่สวนเรานี่แหละ นี่มาเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นยางนา ใหญ่นะครับใหญ่กว่าเพื่อนนะ ถ้าเป็นคนก็เจ้าพ่อแหละครับผมไปเดินเข้าไป เจออะไรคุณบุตรินเจออะไร
ว้าว
โอ้โหพี่น้องระวังเหยียบอันนี้หมูเหยียบเนี่ย
เหยียบเหรอ
เหยียบแล้วนี่
โอ้โห
นี่เอาเจ็บเอาเลยนี่
ก็
เห็นไหมมันจะบานแล้ว
จะไปดูต่อนะ
เดี๋ยวดูก่อนเก็บเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ย
กวาดปัดเอาขามันเลยไม่ต้องเอาไปเอาออกมาจากดิน
โอ้โหหมู
ไหนจะถ่ายภาพรวมให้ดูก่อนนะครับผมนี่ดอกเห็ดละโงก
อื้อหือดูก่อนดูก่อน
นะดอกกระเจียวอยู่กับเห็ดละโงกอย่าเพิ่งถ่ายให้พี่น้องดูก่อน
โอ้โห
นะนี่ มันจะบานแล้วมันจะบานออกแล้วนี่ครับ
อื้อหือ
นี่เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก
ตั้งแต่เขาเด็กๆเนาะ
<laughs> นี่ ตูมๆก็มีนะครับกำลังจะออกก็มี
รู้นะ
นี่พี่น้อง นี่ดอกตูมัน นะ ที่สำคัญนะครับที่จุดจุดเดียวกันเนี่ยนี่คือเห็ดปวกที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก่แล้ว นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนี่คือเห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดน้ำหมากนะครับนี่ ที่มันเกิดขึ้นกอเดียวกันนี่ผม โอ้โหพี่น้องเอ้ย ดีใจมากเลยอันนี้เห็ดละโงกนะครับ
คือเราไม่เอาดินเคลียร์ออกนะ
มัน ไม่เขี่ยหรอก นี่มันแก่แล้วเราจะไม่เอาไปกินนะครับ
เอาไว้เป็นพัน
เอาไว้ให้มันเป็นพันเลย เนี่ยไปเริ่มเก็บไปทางโน้นไป พี่น้องนี่คือความสุขของเรา อ่ะ
โอ้
เก็บดอกตูมก่อน
ยนี่นี่นี่ทุกคน
นี่ นี่คือผลที่เรานะครับที่ปลูกป่า นะผมว่าอีก 2-3 ปีนี่ผมจะมีความสุขมากเพราะว่า
ดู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 ให้ก่อน
ต้นยางนาของผมใส่เชื้อเห็ดไปทุกต้นนะครับ ใส่ทุกต้นเลย นี่ พี่น้องเอ้ยนี่คือความสุขของเรานะครับยามแก่เฒ่า
เก็บไว้เก็บไว้
ตอนนี้ก็แก่แล้วแต่ยังไม่ทันเฒ่านะครับผม
เกือบเท่าแล้วเกือบละ
อ่ะนี่
อุ้ยดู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 ก่อนจะดูอะไร
ฮะ
ใส่ไปก่อนนะใส่ก่อนใส่ก่อน
นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ
ส่งก่อน
นี่โอ้อันนี้โอ้โห
จ้า
โอ้ใบมันปกคลุมอยู่ใบมันคลุมอยู่
โอ้โหแอบอยู่แอบอยู่นู่น โอ้ต้นอันนี้ใส่ตั้งแต่เขายังเล็กๆอยู่อ่ะ
คลุมเลย เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ดูดูดู
พี่น้องได้แกงหนึ่งพอดีเลยนี่
อันนี้
อ่ะ
โอ้โหนี่ก็ไม่ใช่เบา
นี่ดูเอาดูเอา
อุ้ย
นี่ชีวิตสองตายาย นะครับซึ่งเราจะปลูกป่านี้นะครับเราตั้งแต่มันไม่มีต้นสักต้น ปลูกแล้วนะครับเราก็ต้องหิ้วน้ำไปหารถนะครับกลัวมันตาย นี
ก่อนจะถึงนะ
่ โอ้ยกว่าจะได้มีวันนี้นะครับ
นี่ต้องเอาให้ลงก่อน
ถมดินไว้ นี่ อ่ะเอานี่ล่ะนี่ล่ะเห็นไหม นี่มันบังอยู่ดิ นะ พรุ่งนี้ก็น่าจะออกอีกนะพรุ่งนี้นะ
ต้องให้อันเก็บไว้ก่อน
เอาถมดินไว้
ถมดินไว้ก่อน
นี่โอ้โหได้เลยครับพี่น้องเลย
ว้าว
นี่เอามา เดี๋ยวเพิ่งเขี่ยมันเอานี้ก่อนเอา
โอ้ย
ใบไม้ออกเสียให้พี่น้องได้ดู
นี่
ชัดๆที
โอ้ยหักเลย
โอ้ยเมื่อเช้านี่ยังเป็นตูมอยู่นะ
ใช่ใช่พอแดดออกเขาก็ร้อนเนาะ เขาขึ้นเร็วนะ
ว่าจะมาเก็บแต่มันยังเล็กอยู่เมื่อเช้านี่ ก็เลยไม่มาเก็บ
ต้องเอานี้ไว้ ไว้เป็นเชื้อต่อ เชื้อต่อนะ
นี่ความสุขนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูฝน แล้วเห็ดก็ออกไม่ว่าจะเป็นเห็ดเพาะเห็ดละโงกนะครับออกเต็มเลย ตอนนี้นี่ ดูใกล้ๆก็โอ้นี่คือความสุขนะครับความสุขของเรา
ไม่ต้องไปหาไกลนะเราเพราะเราหาเป็นแค่นี้แหละ
นี่ ความสุขนะครับ ที่เรา หาได้จากสวนของเรานี่
โอ้ย นางเอกนางเอกนางเอก
ดูดอกนี้ครับดูดอกนี้เบลอเทอเลย
นี่ นี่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 
เอาอยู่ตรงนั้นก็มีบอก
นี่นี่นี่
เอาดู
ไหม
เอาเปิดโอ้โหโผล่ออกมาแล
โอ้โห แอบอยู่แอบอ้ยู่เอาตัวนี้ก่อน
ว นะ
โอ้โหนางเอกนางเอก
นี่
นางเอกมาแอบอยู่ตรงนี้เอง
ปีที่แล้วมันออกใกล้ๆโคนต้นนะ
ปีนี้เขามาใกล้ตามรากอ่ะ
เขาออกมาตามรากนะครับ
ออกมาตามรากโอ้โห
มาตามรากมาตามราก
เราไว้ตั้งแต่เล็กๆอยู่ไง
ใช่ใช่
ตอนนั้นได้ ปีสองปีเนาะเราทำ ปลูกไว้ปลูกไว้
มา อันนี้
โอ้โห โอ้โหนี่โอ๊ยตายหลุดเลยหลุดเลย
เอา
ไม่หลุดซ้ำ
อยู่นั้นก็มี โอ้โหดูคุณบุตรินครับวันนี้ใส่ชุดมา
แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
ใส่ชุด ที่มาเอาเห็ดละโงกครับก็เอาเหลืองมันเห็ดละโงกเลยชุดของเขา
โอ้โห
เนาะ ถ้าเราเขี่ยก็จะเห็นอีกอยู่นี่
แต่เราต้องใจเย็นนะ
นะ
ให้เห็นใกล้ๆหน่อย มีแต่คนแอบ เห็ด โอ้โห
ที่เราพอใจมากก็คือมีเห็ดอย่างอื่นเกิดขึ้นที่จุดเดียวกันต่อไปนะ
คือมันชุ่มชื้นอะเนาะ
สวนป่าของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยเห็ดละโงกนะครับหรือเห็ดนานาพันธุ์นะครับเต็มไปหมดเลย
เราไม่จะไม่เผาไม่อะไรเขาไง
โน่นปีนี้จะไม่ตัดนะครับที่สำคัญนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนี่ต้นสักที่มันปลิวขึ้นมา
เออ
มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ต้นสัก เนี่ยเกิดเองนะครับอันนี้เกิดเองไหนดูที่ผลงาน
โอ้โห
โอ้โหแกงหนึ่งนะครับได้แกงหนึ่ง หนึ่งแกงแกงหนึ่งนะครับ
หนึ่งแกง โอ้โห
<laughs> พี่น้องเอ้ยความสุขแท้ๆเนาะ
สุดยอดเลย
มาเอาดอกนี้มา ดอกที่มันบานนี่เอาไหมไม่ต้องเอา
ไหน
เนี่ยดอกนี้ดอกนี่เอาไว้เป็นเชื้อเห็ด เอาไว้นี่แหละ
ไว้ไปเชื้อเห็ดซะนั่นน่ะ
เป็นจังใด
โห
นี่เป็นยังไงเป็นยังไง
ผลงาน
ครับนี่คือ สองตายายเรานะครับผม นี่มาเก็บเห็ดในสวนป่าของเรานะครับ ดูเอานี่ เก็บเห็ดทีไรคิดถึงใครเพื่อนของคุณผอ.อะไร
อ๋อผอลำไพ
ผอ.ลำไพครับ
เสียชีวิตไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะมาเก็บเห็ดด้วย
เกษียณเพิ่งเกษียณได้3 เดือนเขาก็เสียชีวิต
โอ้โหเนาะ
อยากจะมาหาเพื่อนแต่ก็ในที่สุดก็ มาไม่ถึง
ตาย
<laughs> จากกันไปก่อน
นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาท่านไปดูเดินมาเลยมา
เดี๋ยวดูไหม
ยังไม่เกี่ยวหรอก นี่ คนอื่นนะกินเป็นนะครับแต่เรากินไม่เป็น
ลอก
เขาเรียกว่า ผักอีลอก
ลอกลอก
เนี่ย สวยเลยนะ เอาไปแกงนะแต่เรากินไม่เป็นกินไม่เป็น
แกงแต่เราแกงไม่เป็น
กินไม่เป็นช่างมัน
เราแกงไม่เป็นแบบนี้เราไม่เคย
ไม่เป็นไร โอเคพี่น้อง โอ้โหแสดงว่าต้นสักเกิดขึ้นเยอะเลยดิ
ใช่มันปลิวมาไง
นี่
เต็มเลยนะเนี่ย
เกิดขึ้นเลย เอาเต็มเลยโน่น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 
ปลิวปลิวมาเพราะว่าเขาปลิวมา
ทีนี้นี่เราจะเดินไปดูทางป่าทางโน้นนะครับเป็นป่าไม้ ป่าเห็ดนี่แหละครับผมเป็นเห็ดอะไรนะ
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่าเอาลองเคลียร์ดูสิค่อยๆเคลียร์ไป นะครับเผื่อมันโผล่
งูมาแล้วมึงเอ้ยวิ่งป่าลาบเลยกลัว
อยู่ในดิน เคลียร์ดู
โอ้เห็ดมันขึ้นได้อย่างนั้นนะ เป็นน้ำหมากนี่มันชุ่มชื้นไง
เห็ดน้ำหมากนั่นนะเห็ดน้ำหมาก
เออนะเอ้า มันอยู่ด้วยกันมันชื้นไง
นี่มันมีใบไม้นี่แหละร่วงลงไป
เปียกก็กลัวงู
ไม่มีหรอก
กลัว แล้วงูเห่ายิ้มแฉ่งทำไม
โอ เค
ออกทันไหมเนี่ย
ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะ ถ้ามีมันก็ดันใบไม้ขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่
พรุ่งนี้ค่อยมาดูเดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาให้ดูครับผมโอเค
พรุ่งนี้มาดูใหม่พรุ่งนี้มาดูใหม่
ไป กลับ พรุ่งนี้แกง
ดูไหมนู่นอ่ะ
นี่แกงได้แกงหนึ่งแกงตอนเช้าเด้อเดี๋ยวได้แกงให้กินเด้อ
ได้แกงหนึ่งเลย
นี่เดินผ่านก็จะไปถึง เห็ด ผึ้งนะครับผมนี่คือ นะครับหน่อหวายที่เราปลูกเอาไว้ครับเป็นแถวยาวเลยครับพี่น้องโน่นโน่น เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินโน่ นี่ ใส่ขี้วัวให้นะครับผม นี่หน่อหวายนะครับกินของขม
ออกมันก็เป็น
ครับนี่คือบริเวณ เห็ดผึ้งนะครับอยู่ นี่แหละต้นว่าใหญ่นะครับนี่ต้นว่าใหญ่เนี่ย เราจะเดินดูพอมีไหมมันออกไหม มันยังไม่ออกถ้าออกนี่ออกเต็มเลยนะครับบริเวณนี้ออกเต็มเลย ไม่มีเนาะ
ต้องได้ชื้นเต็มที่
นี่
เกิดการหมักหมม
ยังไม่มียังไม่มีไปกลับไปยุงเยอะมากเลยครับ
เยอะป่า
มีป่าก็มียุง
ยุงเยอะหน้านี้ยุงเยอะ
ไปเดินกลับ นี่คือชีวิตสองเรานะครับสองตายาย หากินอยู่แบบนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละนะ ถ้าแก่ตัวมาแล้วเราไปไหนไม่ได้เราก็จะเดินตามสวนเราอยู่แถวสวนเรานี่แหละ นี่คือที่ทำมาหากินของเรา รีสอร์ท อินนารีสอร์ทนะ พอได้ค่ากับข้าวครับ เนี่ย พอได้อยู่ได้กินนะครับ ทุกวันนี้เศรษฐกิจใครๆก็รู้เนาะ นี่ โอเคครับพี่น้อง เอาไว้ดูแกงตอนเช้าครับผม บาย ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ Good morning อรุณสวัสดิ์ แม่เอาบองปะโอนกรุบกรุบคเนียบาน ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือคุณบุษรินนะครับผม กำลังมะลุกคุกคั่วนะครับผม อีสานวัฒนธรรม คือมะลุกคุกคั่วก็คือ ยุ่งทุกอย่างเลยครับผม ทำงานมะลุกกุ๊กกิ๊กอยู่นะครับ นั่นก็คือเขาเตรียมการที่จะแกงเห็ดระโงกครับ ที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนี้ ตอนนี้กำลังนะครับ หย่องย่านางอยู่ นี่คำว่าหย่องก็คือขยี้มันนะครับ นี่ย่านางนะครับ ที่อยู่ในสวนเราเอง นี่วันนี้เขาแต่งตัวใส่บังเกอร์นะครับ ที่หัว <laughs> เพื่อจะแกงครับ เห็ดระโงก วันนี้กินข้าวเหนียวครับ นึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เตาไฟเราครับ ก็คนอีสานเนาะ นี่เห็นไหม หน้าที่ของแม่บ้านครับ ทำสารวนไปเลยครับผม นั่งให้กำลังใจครับผม นี่ผมก็อาบน้ำเรียบร้อย ทำไม่เป็น ผมทำอาหารไม่เป็นนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กก็มีพ่อนะครับ แล้วก็พี่สาวน้องชายนะครับ ทำให้กิน ผมก็มารับราชการตั้งแต่อายุ 22 ปี หลังจากนั้นก็คือเขาทำให้กินตลอด ถึงเวลาเขาก็เป่านกหวีดมาให้กินนะครับ ก็เลยทำอาหารไม่เป็นครับผม วันนี้เราจะกินแกงเห็ดระโงกนะครับ ที่สวนป่าของเรานะครับ ผมจะตั้งชื่ออยู่นะ สวนป่าตายายนะครับผม <laughs> เพราะว่าเราช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับ เป็นสวนป่า โอ้ เมื่อเช้านี้ไปเดินดูว่ามันจะออกอีกไม่ออกครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าอีก 3 ปีเนี่ย ต้นยางนาที่ผมปลูกไว้ลงเชื้อเห็ดทั้งหมดเนี่ยมันออกมา โอ้โห พี่น้องเอ้ย อย่าว่าความสุขธรรมดาเลย ซุปเปอร์ความสุขครับ อาหารวันนี้ก็มีแกงเห็ดกับย่างหมูนะครับผม นี่กำลังย่างอยู่ เพราะว่าเราต้องกินเนื้อด้วยนะครับ เพราะแกงเห็ดก็คงมีนิดเดียว <laughs> เห็ดไม่กี่ดอกนะครับผม ชีวิตที่มีความสุขที่สุดก็คือคุณมูมูนะครับผม นอนยังไม่ตื่นเลย เมื่อไหร่จะตื่นฮะ โอ้ ตื่นได้แล้ว นี่คือพวกเราครับอยู่กันสามชีวิตนี่แหละครับผม อาหารวันนี้มีสองสามอย่างนะครับ เมนูวันนี้นะครับ นั่นก็คือมีแกงเห็ดกับย่างหมู อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
ตำแจ่ว
ตำแจ่ว
เนี่ยแบบพริกอ่อน
มันมืดหน่อยนะครับผม นี่
ดูข้างในไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว นี่คือตำแจ่วครับ เอาไว้จิ้มกับหมูย่าง นี่ตอนนั้นมันมืดนะครับ มาตำในห้องครัวนะครับผม ตำแจ่วบักพริกสดครับ
แซ่บ
นี่เห็ดระโงกที่เราเตรียมเอาไว้นะครับผม แล้วก็ผักที่เราเอามาทำวันนี้นะครับ โดยผักติ้วนะครับ อยู่ที่สวนของเราเอง เห็ดระโงกก็ที่สวนของเราเอง ผักอีตู่ก็สวนเรา อันนี้คือเครื่องแกงครับผม นี่เตรียมการที่จะลงหม้อแล้ว หลังจากลงหม้อแล้วก็จะลงวังสะพรุง สีสันของย่างหมูนะครับ พลิกขึ้นมาดู โอ้ เหลืองอ๋อยเลย กำลังน่ากินครับ เมื่อไหร่จะตื่นคุณนาย ฮะ โอ้โห นอนยังมีความสุขเลย เราเลี้ยงเขานะครับ ดูแลอย่างดีนะ เขาก็บอกว่าดูคนให้ดูสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงอ้วนก็คือเอาใจใส่ ถ้าสัตว์เลี้ยงผอมมีแต่หมัดเต็มนั่นก็คือเจ้าของไม่ได้ใส่ใจนะครับ เราเลี้ยงด้วยความรักนะครับ ก็เหมือนลูกของเราเลย คุณหมูโม่ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ มีกลิ่นหอมครับ หอมออกส้มๆ เนาะ ใส่
มะนาว
มะนาวด้วยเนาะ
ปลาร้าด้วย
นี่คือแจ่วนะครับ แจ่ว ภาษาอีสานเรียกว่าแจ่วครับ มีน้ำปลาร้าด้วย ฝีมือของยายบุษรินครับผม นี่ นี่หมูย่างนะครับ กำลังเหลืองนะครับ นี่เหลืองอ๋อยแล้ว
สูงๆ เนี่ย
ครับผม นี่ นี่คือเครื่องซักผ้านะครับ
งานหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าเฉพาะอย่างเดียวนะ
โอเค เพราะว่าตื่นขึ้นมาหลายงานนะครับ ที่เขาทำ ซักผ้าไปด้วยนะครับ
ใช่
ผ้ารีสอร์ทเรานั่นแหละเนาะ ทำกับข้าวด้วย นี่ใส่เครื่องแกงเข้าไปแล้วนะครับผม น้ำที่เห็นเขียวๆ นั่นคือน้ำย่านางครับ น้ำย่านาง
รักษาโรค
นะครับ แกงเห็ดก็นะครับ มีน้ำย่านางครับ น้ำย่านางเนี่ยลดกรดยูริกนะครับผม นี่เห็ดนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้ สูตรของมันนะครับ แกงหอยไม่ให้เผ็ด แกงเห็ดไม่ให้เค็มนะครับผม นี่ <laughs> นี่คือเชฟนะครับ หม้อ ไม่ใช่เชฟกระทะฮ้างนะครับผม นี่เชฟหม้อแกง แกงเห็ดครับ นี่ เขี่ยลงเลย
เดี๋ยวมากเลยมันเลยโค้ง
นี่แหละเห็ดผลงานของเรานะครับผม ที่เราทำสวน
เล็กๆน้อยๆ
จะตั้งชื่อสวนครูใหญ่ยาวกับตา ยายเปิ้ลนะครับยายเปิ้ลนี่ โอ้ได้กลิ่นหอมปลาร้าเลยครับผมเดือด
ถ้าอยู่ถ้าเอาทะลุจอไปได้นี่แบบถึงเลยนะเนี่ย
ปุบๆๆเลย นี
ปลาร้า
่ ดูหน้าตาแม่ครัววันนี้แต่งตัวตั้งใจเลยครับใส่บังเกอร์มาเลยครับผม โอ้โห นี่คือผู้หญิงนะครับแต่งตัวถ้าให้ผู้ชายใส่ก็ เป็นตุ๊ดแล้วเป็นกระเทยแล้วครับผมไม่เป็นไร
ใช่
นี่น่าอร่อยมากเลยครับแกงเห็ด ทีนี้นั่นก็คือใส่ผักติ้วครับผมนี่ผักติ้ว
อีตูผักตูใบแมงลัก
ผักอีตู นะครับผมใส่เข้าไป นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วโอเค
เรียบร้อย
รอวังสะพุงอย่างเดียวครับโอ้โหหมูย่างเราครับเป็นจังไดเป็นแซ่บบ่ กัดฮ้อนๆใส่กับข้าวเหนียวบานี่แซ่บปานย่างหมูซี่โครงหมูนะครับผม ครับหลังจากหมูที่ย่างเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ คุณบุษลินก็มา ซอยครับผมโอ้โหน่ากินมากเลยพี่น้อง น้ำลายไหลเลย แกจัดเตรียมเรียบร้อยนะใส่ วันนี้เตรียมพิเศษเลยนะ เนี่ย จริงๆแล้วการทำแบบนี้ของพวกเรามีเกิดขึ้นทุกวันนะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายทำ ครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะถ่ายทำถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าชีวิตหลังเกษียณพวกเรานะครับ ที่เราตื่นขึ้นมาเราทำอะไรบ้างนะครับผมนี่ ย่างหมูวันนี้กับแกงเห็ดระโงก หลังจากแกงเรียบร้อยนะครับ พร้อมย่างหมูก็สุกเรียบร้อย เนี่ยใส่ถ้วยแล้วครับผมแกงเห็ดระโงกเนาะจากสีเหลืองมันจะเป็นสีขาวนะครับเทเลยไปเลย ฮะเทเลยเอา ต้องบรรจงนะครับอ่ะ ตอนนี้เราทั้งถ่ายทำทั้งดูคลิปของตัวเองนะครับผม นี่แกงเสร็จเรียบร้อยครับเห็ดระโงกพร้อมที่จะเอาไปเสวยแล้ว แกงเรียบร้อยก็เตรียมการที่จะเอาไปกินนะครับผม
เวลาละจ้า กินข้าวกันค่ะ
ไป โน่นเราทำนี่คือห้องครัวของเราอยู่ที่นี่นะครับ ที่โน่นคือ ที่เรานั่งกินอยู่ที่บ้านนะครับนั่งกินข้าวนะครับ นี่ไปละ ครับมาถึงแล้วนะครับ แกงเห็ดระโงกของเรา นะแล้วก็มีแจว นะครับแล้วก็มีย่างหมูครับ มีผักนั่นก็คือแตงนะครับมะเขือเทศนะครับผม และตรงนี้ก็เป็นมะม่วงที่สวนเราเองนะครับ พันธุ์อะไรนะ
แก้วขมิ้นจ้า
แก้วขมิ้นครับสุกได้กินแล
แก้วขมิ้นแก้ว้ขมิ้น
วนี่อาหารเช้า มากินข้าวด้วยกันครับ นี่
<laughs>
พร้อมแล้วต้องขอบคุณนะครับของคุณบุตรินครับที่ทำอาหารให้กินนะครับ
พร้อมแล้ว
ตอนเช้า คำแรกเลยครับ ผมต้องลองทดสอบนี่ก่อน แกงเห็ดละโงกนี่ โอ้โห
ข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวใส่
พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ต้องจ้ำแจ่วจ้ำแจ่วซะก่อน พร้อมกับ
อีสานบ้านเรา
หมูย่างครับ หมูย่าง นี่ แซ่บ พี่น้องเอ้ย นี่
กินข้าว
อาหารเช้าครับ นะ
หมูหมูหมู
ฝีมือล้วนๆครับโอ้โห ต้องเหมือนกินเมี่ยงเลยบอก เนี่ย แซ่บๆในมื้อเช้า หมดเท่านี้แล้วเนาะอาหารอีสานเรามันก็มีขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียว แล้วก็แจ่ว เนาะ อีกก้อนอีกก้อน แกงเห็ดระโงกครับผม นี่กว่าจะได้กินนะครับ เราทำมา กี่ปี 7-8 ปีเนาะ
ใช่
เนี่ย ได้กินแล้วครับวันนี้
อืม
คือกินได้กินมาตั้ง 3-4 ปีแล้ว นะเราก็ลงคลิปบ่อยๆอยู่
อืม
เอาโอเคขออนุญาตกินข้าวนะครับ
ทานด้วยกันค่ะ
กินไปกินมาอร่อยมากเลยครับผมพี่น้อง ขออีกสักคำแกงเห็ดระโงกครับนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะไม่มีความสุขเลยเด้อ ความสุขของ สองตายายชีวิตหลังเกษียณครับผมเห็ดระโงกครับ
ซี่โครงหมู
คือเราอยู่กันสองคน เนาะลูกหลานก็ อยู่กรุงเทพหาเงินหาทองเขา เลี้ยงครอบครัวเขาฮะ ย่างหมู จ้ำแจ่ว บักแตง แซ่บ แซ่บหลาย อ่ะโอเค กินข้าวก่อน